สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานมักเลาะนะครับ พาพี่น้องมาเปิดหมายนะครับ น้ำขึ้นนะ มาเปิดหมายไว้ตีปลานะครับ ไว้ตกปลานิลครับ ตกปลานิลปลาอีสกนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ เปิดหมายใหม่ครับผม น้ำกำลังขึ้น เฮามาเบิ่งอ้ายเพิ่นนะครับ ให้อ้ายเพิ่นเป็นคนถางนะครับ เปิดหมายนะ ผมเป็นคนนั่งเบิ่งนะครับ พู้นครับ ถางไกลๆ ครับ แนะนำครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งนะครับ น้ำกำลังขึ้นครับ มาฮอดหมายครับ หมายของเฮานะ ก็ได้เอาเหยื่อมาถิ่มแล้วนะครับ มาอ่อยไว้แล้วนะ มาเบิ่งเปิดหมายได้ มาแต่ประมาณ 8 โมงนี่แหละครับ เพิ่งมา ออกกะมาครับ ก็เลยพากันมาเปิดหมายไว้นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ โซ่แฮงนะครับ โซ่แฮงนะจักหน่อย เออ ออกแฮงได้ไหม เบิ่งเสือครับ เบิ่งเสือครับ เสือทีมงานครับผม มีสองคนนี่แหละ เกิดสิประมาณนี้นะครับ เปิดหมายนะครับ ตีประมาณหน้านี้นะครับ เปิดไปกว้างแหน่จักหน่อย ถามว่าทำเลดีบ่ กะดีครับ แต่ว่าปลาสิกินบ่ บ่รู้ครับ ออกไกลๆ มีดไปมาครับ บรรยากาศดีครับ ชมบรรยากาศนะครับ อ่างบางพระ ชลบุรีนะครับ บ่ครับ ย่างซื่อๆ ครับ เอา เดี๋ยวเฮาสิปิดคลิปไปส่ำนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาเปิดหมายเฮ็ดมาแล้วซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอชมมื้อหลังนะครับ มื้อมาตกเนาะ